ทอสกาน่า
ทอสกาน่า
วัลเล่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 
ดู
ที่พักนักเช็คอิน ตอนนี้เรากำลังจะไป เดอะทอสกาน่า ใช่บอกว่า
ไม่รู้
อะไรพูดไปก่อนโม้ไปก่อน
หรือจอดตรงนี้เหรอหรือยังไง
อ๋ออยากกินสตรอเบอรี่เหรอ
อยากกินสตรอเบอรี่
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เอาป่ะเธอ
แล้วแต่อยากกินไหม
ที่พักทีเดียวเดี๋ยว
เอาครับตอนนี้เราอยู่ที่ ทอสกาน่านะครับผม
เอาใส่
อันนี้คืออะไรนะหอพิซซ่าอะไรนะ
เอ็นพิซซ่า
อะไรนะ
หอเอ็นพิซซ่า
เอ็นพิซซ่านะครับผม
ปารีสหรือฝรั่งเศส
นี่
ต้องถ่ายให้มันเอ็นด้วยเธอ
ฮะ
ต้องถ่ายให้มันเอ็นให้หอเอ็น
มันไม่เอ็นนะมันตรงๆนั้นนะ
เธอเอากล้องเอียงสิ ถูกไหมแล้วเราก็ทำท่าตรงแล้วเธอก็เอากล้องเอียงได้ปะวะ
ใช่
อันนี้มันเข้าตรง farm market เหรออันนี้เข้าไปนู่นตรงนี้ป่ะครับ
ตรงนี้ค่ะ
อ่า
อ๋อ นี่ไม่รู้หรอกอ๋อ
อ๋อนี่คือมา
ลูกค้าเป็นแขกมาชมใช่ไหมคะก็มีคนต้อง
ใช่ครับ
เสียค่าเข้า
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม
แต่ว่าสามารถเอาคูปองไปแลกน้ำดื่มด้านในได้ค่ะ
ครับผมครับ
อ๋อ
ไปเธอ
หมายถึงว่าถ้าเข้าไปตรงไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะ
เดินเล่นได้
บริเวณนี้นะคะ
เอาได้แค่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าจะเข้าไปข้างใน
ข้างในมันจะเป็นคนละโซนกันค่ะ
อ๋องั้นไปข้างในไหม
เข้าในต้องไปเข้าตรงไหนครับ
จะมีทางเข้าทางด้านโน้นค่ะ
อ๋อด้านนู้นเนาะ
อ๋อแสดงว่าต้องขับไปแล้วล่ะ
ด้านในจะเป็นโรงแรมแต่การเข้าด้านในต้องมีการจองเข้าไปนะคะ
อ๋อ อ๋อไปถ่ายรูปเล่นไม่ได้
อ๋อแสดงว่าเข้าดูถ่ายรูปไม่ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าจะเป็นที่พักค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อ
โอเค
โอเค
แต่
โอเคงั้นไม่เป็นไร
เอาละนั้นเราก็ search หาเมื่อกี้ที่เราผ่านมามี
เยอะเลย
คาเฟ่เยอะเลย
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
จบกัน
จบครับ
ที่ใฝ่ฝัน
จะมีอันนึงค่ะที่
นี่เป็นคลิปที่สั้นที่สุดของเราคือ
อ่ะเฮ้ยเราไม่ถ่ายแค่ข้างหน้าสักหน่อยไหมล่ะ
ทอสกาน่า ไม่ถ่ายแล้วแค่นี้ละ
ทำไมอ่ะให้เห็น
กลับเลย
มันต้องจองเข้าไป
ไอ้นี่ว่าเรามาถึงแสดงว่าที่
เอาละจบทริปนะครับนี่คือทอสกาน่าครับจบแล้ว
เออ
และแน่นอนครับทุกคนการไปทอสกาน่าครั้งนั้นนะครับไม่มีการเตรียมตัวไม่มีแผนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรู้ว่ามันเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันคือโรงแรมนะครับรั่วสุดๆและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ครับก็คือเว็บเพจของทอสกาน่าวัลเล่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจองโรงแรมที่นี่ราคาเท่าไหร่ยังไงกันบ้างครับผมและหลังจากที่ผมเข้ามาส่องนะครับก็ได้เจอโปรโมชั่นลด 50% ในคืนที่2นะครับผมที่พักในทอสกาน่านะครับก็จะแบ่งเป็น4โซนนะครับผมแต่ละโซนก็จะเป็นราคาที่แตกต่างกันนะครับ และโซนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับคือโซน Hotel ราคาเซตต้านะครับโซนนี้ก็คือโซนที่ผมตั้งใจจะไปทอสกาน่าในครั้งหน้านะครับผมและไม่เป็นการเสียเวลามาดูราคาเลยดีกว่าว่ามีราคาอะไรกันบ้างครับราคาจะขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่มาพักนะครับขนาดของห้องและก็วิวนั่นเองครับผมส่วนแรกนะครับก็คือพัก2คนนะครับจะมีวิวสวนวิวสวนภูเขาแล้วก็วิวทะเลสาบครับส่วนที่2ก็จะเป็นวิวพาโนรามานะครับพัก2คนเหมือนกันครับส่วนที่3ก็จะเป็นวิวสวนแล้วภูเขานะครับแต่สามารถพักกันได้ถึง4คนเลยครับอันนี้ผมสนใจสุดๆเลยครับผมและนี่ก็คือตารางราคาเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับและอันนี้เป็นตารางราคาเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนครับซึ่งราคาแม่งโคตรน่าจองอะครับผมและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอ่านเงื่อนไขโปรโมชั่นให้ดีก่อนนะครับซึ่งระยะเวลาโปรโมชั่นก็อยู่ที่ 14 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์ปีนี้เท่านั้นครับและกิจกรรมที่นั่นก็จะมีตีกอล์ฟปั่นจักรยานตีเทนนิสตีแบดฟิตเนสว่ายน้ำแล้วก็สปานะครับ เอาครับผมวันนี้เรามาเจอกันที่ร้าน Bucolic มันคือร้านอะไรก็ไม่รู้ครับผม
Bucolic เหมือนไอโคลิก
ยาแก้ไอเลยอะ
เหมือนมูโคลิกป่ะ
ยาแก้ไอเหรอ
ยาแก้
Bucolic ยาแก้ไอขัดเสมหะ
เจ้าของอาจจะเป็น เจ้าของยาแก้ไอ
ยาแก้ไอ
ใช่เหรอเฮ้ยพวกมึงเดากันไปมั่วแล้วนะ
กินแล้วจะไม่ไอ
เราไม่หยุดด้วยนะ
หรือว่ายาแก้ไอผสม4x100หรือยังไง
อะไรกัน
น้ำท่อมไงน้ำท่อม คืออะไรแค่ถ่ายตรงข้างหน้าป้ายนี้ก็คือสวยแล้วใช่ไหม โอเคไปจัดไปทุกคน
สถาปัตยกรรม
ก็หลังจากที่ผมนะครับอกหักจากทอสกาน่านะครับก็มาดามใจที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งอ่านป้ายหน้าร้าน Bucolic Bucolic จริงๆแล้วร้านนี้ชื่อ Bucolic นะครับผม ร้าน Bucolic นะครับจะแบ่งออกเป็น2โซนนะครับตอนนี้ผมอยู่ในโซนห้องแอร์นะครับร้านนี้ตกแต่งด้วยกระจกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้ดูมี space ที่กว้างมากๆนะครับผมนั่งสบายไม่แออัดนะครับทั้งโซนด้านในและโซนด้านนอกนะครับความชิลจะต่างกันโซนด้านนอกนะครับดูแสงแดดที่ลอดผ่านต้นไม้นั่นสิจะต้องออกไปสัมผัสความอบอุ่นสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขอพี่สั่งอะไรกินก่อนนะจ๊ะน้อง นั่งอยู่ตรงนั้นความหวานทะลุกระจกมาถึงด้านในเลยนะจ๊ะมาที่นี่นะครับก็มีทั้งเมนูเย็นแล้วก็เมนูร้อนนะครับอย่างนี้ก็คือชาร้อนรส mango สตรอเบอรี่นะเพื่อนผมชอบกินครับ อันนี้คือรวมทอดนะครับเท่าไหร่นะ
270 บาทไม่รวม VAT
270 บาทไม่รวม VAT อันนี้คือเฟรนช์ฟรายนะครับเอาไปทำหยิกๆก่อนนะ
หยิกๆคืออะไร
<laughs> กูก็ไม่รู้
คล้ายๆกับ A and W
แต่ที่แปลกๆคืออันนี้ครับ
มันม่วง
มันม่วง
อันนี้แปลกสุด
ชีสทอดนะ
อันนี้
ทำยากตกมันแล้วเปล่าเนี่ย
อันนี้คือใบ ครับผม กินแล้วจะบินได้เนี้ย
พาเล่เหรอ
พันเลย
บ้าไม่ใช่พาเล่ใบอาริกาโน่
ไม่ใช่
ใบอาริกาโน่ใบ
ไม่ใช่
ใบมองกระปิดกระประไก
กู search แม่ง
เออใบอะไรวะ ข้าคิดว่าเขาเอาใบแถวเนี้ย
ใบไผ่
ไม่ไผ่เลย
สวยดีสวยดี ลองนิดนึงนะครีมซอสหรือชีส dip
ซอสเปรี้ยว
เอา เอา
อันนี้ใบอะไรอะคะ
โหโคตรดี
ใบสดหอม
โคตรอร่อย
ไม่สด
อร่อยมากอร่อยชิบหายอร่อยโคตร
อยากกินเหรอ
แต่
อยากกินเหรอ
อ้วนนรกแตกแน่นอน
ครบยัง อย่าเพิ่งหดดิ
โอ้ย โอ้ยกินได้ไหมไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นกิน
แดง
กันเลยไม่ยืดตามอ่ะ
อืม
ดีฮะ
อืม
ดีไหม
อืม
ราคา
โอ้โหเออ
อืม
เนี่ยเหมือนคาเฟ่ไม่ใช่คาเฟ่สำหรับกินแต่มันมาเหมือนกินให้กิน
สายแดกสายแดกโอ้โห
สายแดกที่
ยืนไปนู่นเลย
ยืนไปแดกได้
โอ้โห
ช่วยช่วยช่วย
เข้าไป
หน้าหมู่บ้านเลย
เดี๋ยวไหนกูลองบ้างดิ อุ้ย
เยอะจริงเลย
โอ้โห ครับ จับเข้าไปครับ จับเข้าไป
ตอนแรกเลือกระหว่างแซลมอนกับ
อืม
จุ้ง
เงา
แซลมอนเหรอ
คุณผู้ชมครับก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าพิซซ่าที่นี่มันยังยั่วยวนเหลือเกิน นี่มันชีสหรือใยแมงมุมวะ ยืดซะ ดูเพื่อนกูนะติดเหล็กติดฟันแล้วนะเช้าเฮ้ยความอร่อยไม่เข้าใครออกใครนะครับดูสิโอ้โหหมุบหมับหมุบหมับเอาละขออีกคำเป็นไงแฟนผมอร่อยจนตาค้างไปแล้ว และเมื่ออิ่มอร่อยและพักผ่อนหย่อนใจด้านในจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาออกมาแชะรูปกันด้านนอกนะ
ฉันต้องการสีเขียวนี่ฉันจะยืนตรงเห็นไหมที่แม่น้ำอ่ะแล้วก็ยิงไปเพื่อเห็นต้นไอ้นั่นอ่ะ
ถอดแมสได้ไม่เป็นไร จริงวะ
แล้วเห็นเขา
โม้ไปให้สุด
ต้องการ feel อย่างนี้แล้วก็จะนั่งตรงนี้
โอ้โห
รับแสงแดด
โอ้โห และใครที่มาเขาใหญ่นะครับลองมาเช็คอินที่นี่ดูครับอาหารอร่อยบรรยากาศดีมุมถ่ายรูปสวยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าที่พักนักเช็คอิน